สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์อ่านะ วันนี้ก็จะมาเล่นเอาลาเอ้ยเอาลาดพอง เอาวอร์ดเอาเวิร์ดเออ นั่นแหละนะครับ พอดีว่าช่วงนี้มัน summer sale แล้วผมเห็นตัวเกมนี้มันน่าสนใจ เป็นเกม อาร์ พี จี เอาตัวรอด ที่มีระบบที่น่าสนใจ ผมเลยจากจากการที่ได้เล่น tutorial แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะฮะ เดี๋ยวมอพอ โอเค เราจะใช้ชื่ออะไรดี นิวคอนอ่ะฮะ ชื่อนิวคอนไป นิวคอน ในส่วนของตัวเกมเนี่ย มันผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า รู้แค่ว่า เลชเผาเหรอ อ่า นั่นแหละครับ ก็หลังจากที่ได้ลองสัมผัส tutorial เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นเกมที่เน้นสมจริงมาก อ่ะฮะ แล้วก็บวกกับ ยังไม่มีแนวไหนเล่น ไอ้รีวิว จริงๆมันมีนะครับ แต่ว่าค่อนข้างน้อย ผมเลยสนใจ สีอะไรดี เบื่อแล้วสีขาว สีดำก็เฉยสีอะไรดี สีเขียวแล้วกัน เป็นมิตรกับโลก <laughs> ดูสบายตาดิ ไอ้ทรงเนี้ย อันนี้แหละ Legacy ไอเทม ไอเทมที่จะปลดเหรอ ซี โอ Man Firm อ่ะฮะ เรือมาแตกที่ ที่นี่มั้ง ให้เดาอะ คือเดินทางแล้วก็เรือมาแตก ก็เลยตัวเปล่าโอ้ยเชี่ยหน้ามึงนี่ขาววอกเลยเฮียขัดกับสีตัวอย่างมาก อ้าวเพื่อนตาย มองคนอะไรไม่เห็นเลย โอ้มืดจัดจัดสวัสดีเพื่อน ไง นอนตายเชียไปแล้วครับ ตอนนี้เราเป็นชาวเกาะแล้ว หัวเขียว วิ่งอันนี้ก็ใครก็ไม่รู้มาตาย นี่ก็ ทอช เอ๋อ๋อ นึกว่าเป็นทอชอีกก็ตกใจ ทอดอีกแล้วอ่ะ คือมีคนทิ้งไว้แน่ๆ แต่ หรือไม่ก็ผู้สร้างอยากพยายามจะ อะไรวะ เก็บมันขึ้นมา ผมเดาว่าผู้สร้างพยายามต้องการให้ผู้เล่นเดินตาม ที่เขาบอกมากกว่านะ โอเค ไม่น่ามีอะไร มืดชิบหายเลย โอ้โหเชี่ยแสงเงาแม่งมืด ตรงมืดมันก็มืดจริงๆครับ แม่งมืดแบบมองอะไรไม่เห็นเลยไม่ต้องเก็บมั้ง เยอะขนาดนี้ละ วิ่ง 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 วิ่งไป อันนี้ ยังไม่มีที่เก็บน้ำ Water skin อ่ะฮะ ตามไฟ bandage อ่าฮะ อ้าว ไม่เจอที่พักใครวะ Use the campfire Hold exchange นี่คืออะไร ดับไฟ อ้าว ไอ้เหี้ย กูไปดับไฟทำไมเนี่ย ทอล์กกับสยัน ยสัน ยสัน ออเกรซัน ออเกน ซัน
What you need?
ไอ้นิวกอน อยู่อะไร มึงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเนี่ย ฉันคิดว่า you must be fishing อันนี้น่าจะหมายถึง นึกว่าแข็งตายไปแล้ว เอ่อ come warm up the fire before you freeze to death อ๋อ ถ้าหนาวตายก็อบทำให้ร่างกายอบอุ่นซะ Where are we เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ยสัน The last thing I remember was our ship hitting a rock หลังจาก เอ่อ หลังจากที่ชนกับหิน เท่าที่ฉันจำได้ นะ
We're not far from home. You can see the lighthouse from here, can't you?
We not far home เราไม่อยู่ เอ้ย เราอยู่ไกล ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ You can see the lighthouse lighthouse อ่ะฮะ ประภาคาร คุณสามารถ สามารถเห็นประภาคารได้จากที่นี่ หรือไม่ Can you Ito made it out too He making his way home Say so to go to get help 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 ที่อะไร เอ่อ
By the time I count to ten, you'll regret you ever came home.
มา หญิงเกราะ ถ้าคุณไม่เห็นเงินนะ You buy the time I close to ten and make the surely guess ever coming home. I just woke up and shipwreck shipwreck have a heart will you อ่าฮะ กูเพิ่งจะตื่นจากการที่เรือจมไปนะ พวกมึงมีหัวใจบ้างไหมเนี่ย You know I can pay is all the money we made Orochi ฮะ Orochi ทุย Orochi at the bottom of the bay เอ่อ คุณก็รู้นี่ว่าฉันไม่สามารถจ่ายได้นะตอนนี้ It's all the money อ่ะเงินทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในโอโรชิโอโรจิ of the bay
Yeah! You were on that ship too, weren't you?
yeah
How many lives must your family be responsible for destroying before enough is enough?
นั่นเนี่ย ship to You bring ruin to ship you like a grandmother ใช่ เรือนั่นอ่ะ มันก็เหมือนจะจมไปแล้วใช่ไหม How do you know you are not the fault? คุณไม่ถูกนะ ฉัน I lost my daughter ให้สูญเสียลูกสาวบนบนโยโวแยกเรือโวแยกมั้ง To bring ruin to the อะไรสักอย่าง มึงนี่เหมือนแม่มึงเลยนะ Stop it หยุดเดี๋ยวนี้ You doesn't change the fact คุณไม่สามารถเปลี่ยนความจริงไม่ได้ That I have a no money right now I can pay you
If you can't make the payments you missed,
ถ้ามึงไม่
we will seize your home!
จ่ายแล้วก็กูจะยึดบ้านมึง
Enough of this!
ยึดก็ ยึดไปดิควายเอาไปดิไม่สอนเล่าไอ้
To threaten someone like this, but
เหี้ย
I say, Oliel, see these people off. Up to.
ลิซ่าอาเบเดน
Please forgive them.
ขอโทษด้วย นะที่ตื่น
Many of them have lost family and are not thinking straight.
มาแล้วต้องมาเจอ ขี้เกียจแบบนี้ โชว์เนวก่อน please forgive them ให้เขาพวกให้อภัยพวกและให้อภัยพวกเขาเถอะ Many of team have a lost family มีหลายคนที่ต้องสูญเสียครอบครัวไป มันก็ไม่ได้แปลกหรอกที่จะคิดอะไรแบบ นี้นะ
If I could do more, I would.
ถ้า could do more
The most I can do for you is declare a mourning period and buy you a little time.
ถ้าฉัน ทำอะไร ได้มากกว่านี้ฉันคงจะ but if you do not pay แต่ถ้าคุณไม่จ่ายภายในสี่เดือนอ่ะฮะ the ship my head the time ไม่จ่าย
That gives you a few days to pay back the money.
ห้าวันห้าวันนี้ต้องไปหาร้อยห้าสิบ
Either gather the money
silver แล้วต้องจ่ายนี้ให้
or earn a tribal favor,
หมดทั้งหมดภายในสี่เดือนมั้งประมาณนี้
and they won't be able to touch you.
ต้องหาตังค์ให้เขาภายในห้าวัน เอ้ยไม่ใช่ดิภายในสี่เดือนแล้วต้องหาเงินมาปลดหนี้ โอเคสวัสดีครับพี่เชียโซเชียโซการ์ด อ๋อฮะเนี่ยเมืองเชียโซเนี่ยเชียโซเฮ้
Can I help you?
nice to meet เอ้ยไม่ใช่ nice to meet you nice seeing you เฮียอะไรวะไม่เคยเจอการทักทายแบบนี้เฮ้ดูดีเนี่ยนายดูดีนะดูก่อน มิทเลีย มิลิเทีย can answer ตอบคำถามถ้าคุณทำได้นะ ฉันพยาฉันจะช่วยนายตอบคำถามที่นายสงสัย Where can I get some sleep? ฉันจะนอนได้ที่ไหน เออ ก็ไปนอนโรงแรมอะนะ แล้วก็ building a south the gate มีน้ำสะอาดอยู่ ส่วน ส่วน north east north east ทิศไหนวะ มีทะเล
Perfect.
Perfect สมบูรณ์แบบ
Make lend your ear.
แล้ว
I'll see you.
อ่ะฮะ เดี๋ยวคุยละ โอเค แมป มันบอกว่าอะไรนะ quest วิธีการดู quest ดูยังไงวะ เฮ้ย เรามีปืนด้วย ปาตะเกียงนี่ปามีด <coughs> อันนี้คือเทรนเนอร์ master chef master chef อาราโก้โคตรพ่อโคตรแม่ ชิปมันชิปหรือเชฟวะ ไม่แน่ใจวะ เพราะมันสัญลักษณ์พ่อค้าผมไม่แน่ใจ จะเป็นเชฟก็ได้ shopkeeper พ่อค้าขายของ น้ำยา sea salt in อ๋อฮะ in ทะเลเกลือ water fortifer ยสันเดโซบ้านเรา นี่ปะที่เราต้องไป
Need something?
อะไร Talk survive What do you up to Warden?
Need something? Well, you got the essentials at least. Here, I'll teach you a skill. There you go. Mastering skills is the key to survival out in the wild. All right. I feel comfortable letting you outside the walls. Use the door when you want to head out.
อ๋อ ออกอย่างนี้เลย ไอเราก็ อืม ไปคุยกับมันใช่ ก็คือน่าจะมาเรียนกับไอ้เจ้านี่ได้ เจ้านี่น่าจะสอนขวานแล้วนะครับ วิชาขวานอะไรสักอย่าง โอ้ย อากาศประเทศไทยแม่งร้อนนะ พีท พีทชื่ออะไรวะ สปีกคือซ่า ถ้าอยากจะส่ง quest นะ quest รองปะอันนี้ Get to the mushroom shield Hello from the depth depth of the Blister Burrow North East North เหนือแน่ๆ North East North East ตะวันออกอะ <coughs> บอกที่ไปแค่นี้ใคร ใครไปรู้ว่าเหี้ย ตัดได้ปะ <laughs> โอ้ยปั๊มไม้กันง่ายขนาดนี้เลยอย่างงี้แคมป์ไฟก็สร้างโคตรง่ายเลย เฮ้ย เป็ดว่ะ ข้างไงอยู่ข้างไงอุ้ยเชี่ยมันแรงเอาเรื่องนะ โอ้ยเชี่ยเอาเรื่องเอาเรื่อง มันไม่คิดจะสู้ มันหนีมันหนีมันคิดจะหนี ได้ สวย หมายเหตุอะไรอีกอะ คืออะไร อ๋อต้องการแบนเดจ มาอุดแผล เหมือนเลือดไหลปะ อ้าว can do this now อะไร get wood ขอเฮียมาเยอะขนาดนี้ เฮ้ย โจรอ่ะ อืม ไวอย่างวะ แป๊บเดียวก็เจอโจรเลย เฮ้ย เชี่ยมันโจรจริงด้วยไอ้เหี้ย ตอนแรกก็ คนธรรมดา โอ้ยเชี่ยแรง เชี่ยแรงโคตรๆเลย อุ้ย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 เชี่ยตาย แตก แตกอย่างเป็นธรรมชาติ เชี่ย เอาเรื่องว่ะ เจอคนแล้วแม่ง เอาเรื่อง อ่ะฮะ เหมือนจะหลงป่า ไม่หลงป่าดิ โอ้ย กลับมาในสภาพล่อแร่ ของหายไปเลย Impact Resistance โอ้ย เกิด Impact เกือบสี่นาทีเนี่ย โอ้เรียไม่ใช่ เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ถามจริง มันไม่บอกเลยว่าเราอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย เดินด้วยตัวเองล้วนๆ ตีนล้วนๆ ใจล้วนๆเลย โอ้ย เอาเรื่องสัตว์ในเกมเหี้ยนี่ นี่ไง เห็ด เห็ด เห็ดโลปะเชี่ยโคตรมืดอะไอสัตว์ นี่ปะ mushroom star mushroom ไม่ใช่ เราต้องหา shield mushroom shield mushroom อุ้ยแท็บเชี่ยชิบหายละ สวยละ <coughs> เสร็จไม่ได้แล้วน้อยนะครับ ต้องระมัดระวัง ไม่ได้เซิร์กไอ้สัตว์ ไม่รู้กระดาษ หนังเหี่ยวๆ ออกมันผมไม่ได้ใช้มั้ง หอกไปสองมือนี่ แล้วต้องถือความ แล้วต้องถือโคมไฟไปด้วย ต้องค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆสำรวจ เหมือนเข้าไปในดงตีนเลย ขอสำรวจกัน <coughs> เห็ดพวกนี้เก็บไม่ได้เนี่ย เหมือน เหมือนได้ยินเสียงแห่งความชิบหาย โอ้ยเชี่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 ยมันกำลังวิ่งมา อุ๊ยเชี่ยไม่มี stamina พอชิบหายแล้ว อุ้ยเชี่ยซวย หลับเลยกูไอ้เหี้ย หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเลยชิบหาย โอ้เชิด โอ้ my god เล่นยาเอาเรื่องเลยนะเนี่ย อ๋อโดนพวกมันจับขัง หลุดออกมาได้แล้ว แล้วไงต่อ Mushroom Hellbase อะไรสักครับ ปลดพันธะก่อนไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ย โอ้โห โดนเต็มๆเลย ไม่น่าเลยกู โอ้โห หลับ อย่างเป็นธรรมชาติอีกแล้ว โดนจับขังเหมือนเดิมมาแหละ เอื้อ โอ้ยเหี้ย โอ้ยไหนเนี่ยไอสัตว์ เอากูมาทำบูชายัญแล้วมั้ง โอ้ย เป็นการผจญภัยที่มันเหนื่อยจริงๆเลย ขุดแร่หินได้ แมวยังขุดเป็ดแมวไม่สำคัญ เอาใจแอนฮาร์ดเกเนต เฮ้ยตัวเก่าอะ อ๋อเข้าใจละ ปลดพันธะก่อน เอื้อ อุ้ย โอ้ยเชี่ยจะตายจะตายจะตายอุ้ยโอ้ยเชี่ยแรงไอ้เชี่ยแรงไอ้เชี่ยแรง ต้องใส่เข้าก่อนกันมือเปล่า โอ้ยเชี่ยอาวุธแม่งหอกเลยยาวสัตว์เลย อุ้ยไอ้เชี่ยกะพลาดไอ้สัตว์โอ้โหเอาเรื่องเลยอะเชี่ยเกมแม่งยากเอาเรื่อง โอ้ย เรื่องเรื่องคือผมไม่มียาไงมันทำอะไรไม่ได้ แค่สู้ได้แค่สองตัวเอง อุปกรณ์เริ่มเริ่มแรกเรายังไม่มีเลย ดูดิเฮียโคตรกากสัส ตายมั้งเนี่ย เอื้อถูกนำออกมาส่งข้างนอก ไอ้นั่นหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเข้าไปครับ ไม่งั้นไม่มีทาง จริงๆมันก็มีวิธีแหละ ก็คือไปตีพวกโจรโง่ๆ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่น ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาก็ยังได้ครับ แต่ว่า คือตอนนี้ผมยังไม่เห็นทางออกที่ดีกว่าเลย คือคิดแล้วมันก็มีแต่ต้องทำอะนะ อุ้ย ไอ้เชี่ยนี่ขนาดคลิกขวาเนี่ย คือไม่ได้โล่นี่คือแตกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ปวดหัวเลย ทำไงดีวะเนี่ย